สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นหม่อนกันนะคะ หม่อนที่บ้านเราบางต้นเราก็ปลูกใน ในดินนะคะ ปลูกเลยลงดินก็จะได้ต้นใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นหม่อนเชียงใหม่นะคะ ปลูกลงดินนี่ข้อดีก็คือเราจะได้ทรงพุ่มที่สวยนะคะ แล้วก็เป็นร่มเงาให้เรานั่ง หลบร่มเวลาหน้าร้อนนะคะ แล้วก็เป็นที่พักอาศัยของสัตว์ได้ด้วย เพราะร่มของเขาใหญ่ แต่ว่าถ้าพื้นที่ของเราคับแคบ วันนี้เราก็จะมีวิธีมาบอก การปลูกในกระถางนะคะ การปลูกบอนในกระถางก็สามารถโตได้นะคะ อย่างพันนี้ ก็ดกตั้งแต่เกิดนะคะ ดกเป็นพวงเป็นพุ่ม อันนี้เพื่อนให้มานะคะ ที่บ้านเรายังไม่มี แต่เขาบอกว่าดกมาก ดกจริงๆนะคะ ขนาดกิ่งเล็กยังดกตั้ง มีตั้งสี่ช่อ อย่างต้นนี้เขาติดตานะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนลงกระถาง วิธีการดูกิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นกิ่งชำหรือกิ่งติดตา ถ้ากิ่งไหนพร้อมลงกระถางรากของเขาจะสู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็มีสีอมน้ำตาล อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ เพื่อที่ รากของเขาจะได้ไม่เน่า เดี๋ยวเรามาเริ่มเปลี่ยนกระถางกันดีกว่าค่ะ กระถางที่ใช้ก็ใช้ที่โตขึ้นก็คือประมาณ หกถึงแปด หกถึงแปดนิ้วนะคะ เพราะว่าถ้าเล็กกว่านี้ก็คือจะทำให้รากของเขาค่อนข้างแออัด วัสดุที่ใช้ในการปลูกก็คืออย่างที่ลืมไม่ได้ก็คือมะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถาง ถามว่าทำไมต้องใช้มะพร้าวสับ มะพร้าวสับนอกจากเก็บความชื้นได้ดี แล้วก็เป็น สิ่งที่ระบายน้ำดีด้วย น้ำไม่ขังใต้กระถางนะคะ เพราะหม่อนจริงๆแล้วถ้าเราปลูกกระถางไม่ชอบน้ำขัง ถ้าน้ำขังรากของเขาก็จะเน่า แล้วก็จะไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ ดินอันนี้ก็เป็นดินหมักมูลไก่นะคะ หมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนก็จะได้ดินแบบนี้ ใส่รองก้นกระถางไปเลยค่ะ ดินหมักที่เราทำเองก็ ทำให้ร่วนซุยแล้วก็มีสารอาหารค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะคะ ใส่ไปประมาณครึ่งกระถาง หลังจากนั้นเราก็นำต้นมาจุ่มน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่รากของเขาจะออกง่าย เห็นไหมคะ แล้วเราก็ลงปลูก วางให้กึ่งกลางนะคะ เพื่อที่จะได้ทรงสวย ส่วนกิ่งที่พลาสติกหุ้มนี่เราต้องปลูกได้สักประมาณอาทิตย์เราก็แกะออกนะคะ แล้วก็ส่วนผลนี่เราก็เอาออก รอบๆข้างใส่ด้วยมะพร้าวสับ เพื่อที่ทำให้ช่องอากาศ เดินได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่อับ จากดินที่เราใส่ลงไปนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็วางไว้ในร่ม เจ็ดวันนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อรดน้ำเสร็จแล้วเราสังเกตนะคะ ถ้าน้ำที่เราลดและลดปริมาณมาก แห้งเร็วภายใน หนึ่งถึงสอง นาที แสดงว่าดินที่เราใช้ดี แล้วก็วัสดุในการปลูกของเราค่อนข้างจะระบายน้ำดีนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่เจอปัญหารากเน่าเสร็จแล้วเราเด็ดผลนี้ออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ถ่วงต้นแล้วต้นของเขาก็จะโตไว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมทางช่องของเรามาโดยตลอด ขอบคุณมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ